สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ KanaKiss ค่ะ และในวันนี้นะคะ คะน้าก็จะชวนทุกคนเนี่ยมาทำสไลม์สบู่กันค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยรู้จักสไลม์สบู่มาบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักเนี่ยวันนี้นะคะ คะน้าก็จะมาชวนทำค่ะ ขอบอกว่าสไลม์สบู่ในวันนี้เนี่ยแบบทำง่ายมากๆเลยนะคะ ด้วยอุปกรณ์ที่แบบหาได้ง่ายสุดๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสไลม์ที่ปลอดภัยไร้สารพิษด้วย ว้าว โอ้โห แบบว่าแค่ฟังเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าดีกว่าค่ะ เรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันเลย ปิ้งและนี่ก็เป็นสิ่งของทั้งหมดนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำสไลม์สบู่ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวคะน้าเนี่ยก็จะมาแนะนำทีละชิ้นนะคะ ชิ้นแรกสบู่เหลวลักซ์นะคะ แป้งข้าวโพด สีผสมอาหารสีที่เราชอบ และที่คะน้าใช้สีผสมอาหารสองสีเนี่ย เพราะว่าคะน้าเนี่ยจะทำสไลม์สบู่เป็นสองสีนะคะ เราก็เลือกสีที่ชอบมานะคะ ในที่นี้นะคะคะน้าก็เลือกสีชมพูกับสีฟ้ามาค่ะ สิ่งสุดท้ายคือถ้วยกับที่คนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำสไลม์สบู่กันเลย มาแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยพร้อมที่คนมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะใส่ชาดานี่เลยค่ะ เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปริมาณที่ใส่เนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะคะ คะน้าก็จะใส่ครึ่งซองพอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยจะเก็บอีกครึ่งซองเนี่ยไว้ทำอีกสีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมสบู่เหลวลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ก็ใส่ไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนของสไลม์นะคะ คะน้าก็ใส่ไปรอบนึงแล้วมันก็ยังไม่เป็นก้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใหม่ คราวนี้เอาให้เยอะกว่าเดิมนะคะ นี่ใส่เยอะๆเลย แล้วก็ลองคนดูค่ะ แอบรู้สึกว่าจะเป็นก้อนขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมของสบู่เหลวด้วยค่ะ ยิ่งถ้าเราเนี่ยใส่แป้งเยอะเท่าไหร่นะคะ เรายิ่งต้องใส่สบู่เหลวมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ดังนั้นถ้าจะทดลองทำนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้แป้งข้าวโพดเนี่ยน้อยๆก่อนค่ะ คะน้าใช้มือจับดูนะคะ มันก็ เริ่มจะเป็นก้อนขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ เราต้องใส่เพิ่มอีก คาดว่าถ้าใส่แป้งข้าวโพดเยอะกว่านี้เนี่ย ต้องใส่สบู่เหลวหมดขวดแน่นอนค่ะ <laughs> ใช้มือเลยละกัน เอาละงานนี้จะสำเร็จไหมเนี่ย ติดมือสุดๆ โอ้โหยยิ่งทำยิ่งเละอะ <laughs> อ่าเริ่มดีขึ้นมาแล้ว ใช้สองมือเลยละกัน เดี๋ยวระหว่างนี้คะน้าก็จะนวดให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาเติมสีผสมอาหารกันค่ะ โอเคค่ะคะน้าว่าคะน้านวดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมสีผสมอาหารกันเลย นี่นะคะคะน้าก็จะใส่สีชมพูลงไปก่อน ชึบอ่า แค่นี้ก็พอมั้ง อุ้ยกลายเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ สวยมากเลย คะน้าก็จะมาคลึงๆให้มันเป็นลูกกลมๆก่อนนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ สไลม์สบู่ของคะน้าก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำสีฟ้ากันค่ะ ตาดา นี่ค่ะคะน้าก็ได้สไลม์สบู่ทั้งสองก้อนแล้วนะคะ สีชมพูกับสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาลองเล่นกันนะคะ จิ้มจิ้มยืดยืดดูค่ะว่ามันจะฟินแค่ไหน นี่ค่ะลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ คล้ายๆดินเบามากๆเลยนะคะ ที่เรียกสไลม์สบู่เนี่ยก็เรียกตามฝรั่งนะคะอันนี้พวกฝรั่งก็ทำเยอะนะ ที่เป็นคลิปแบบว่าทำสไลม์สบู่แบบเรานะคะคะน้าก็ดูเขามาแล้วก็ลองมาทำตามดูค่ะ อาจจะเล่นไม่ฟินเท่ากับสูตรธรรมดานะคะ แต่คะน้าอยากจะบอกว่ามันปลอดภัยค่ะ แล้วก็นุ่มนิ่มมือมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อารมณ์เหมือนเล่นดินเบาเลย หรือว่าพวกแป้งโดแบบนี้นะคะ คล้ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจิ้มแล้วจะเป็นแบบไหน โหแบบเสียงเงียบมากเลยค่ะแต่จะบอกว่ามันนิ่มสุดๆ นิ่มมากเลยอะ ก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนเดิมนะ ชึบ มาดูที่สีฟ้ากันค่ะ คือถ้าเราเนี่ยใส่สบู่เหลวมากกว่านี้นะคะ สไลม์สบู่ของเราเนี่ยมันก็จะมีความเหลวมากกว่านี้ค่ะ เนื้อนิ่มเนียนนุ่มมากๆเลยนะ จะว่าไปเนี่ยก็ฟินเหมือนกันนะ เอาล่ะเนื้อมันก็เหมือนๆกันนะคะ ชุบชุบตาดา เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับสไลม์สบู่ที่คะน้าทำในวันนี้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากที่จะทำเล่นเนี่ยนะคะ ก็ไปลองทำดูค่ะ อยากจะบอกว่าง่ายมากๆ มากๆที่สุดในโลกเลยนะคะ วิธีทำง่ายสุดๆเลยค่ะอ๋อและแน่นอนว่ามันชื่อสไลม์สบู่ใช่ไหมคะ มันจะต้องใช้แทนสบู่ได้แน่นอน งั้นเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะคะน้าก็จะเอาสไลม์สบู่ที่คะน้าทำเนี่ยไปฟอกมือดูค่ะ ดูซิว่าจะมีคุณสมบัติเนี่ยเหมือนสบู่มากน้อยแค่ไหนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าคงต้องลาไปก่อนละค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะอ๋ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe คะน้าด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นี่นะคะคะน้าก็จะมาลองล้างมือดูนะคะ จะดูซิว่ามันจะล้างมือได้จริงหรือเปล่า หุยหุยล้างได้จริงๆด้วยค่ะ มีฟองด้วยนี่ โอ้ สุดยอดไปเลย เหมือนสบู่จริงๆเลยอะ นี่ค่ะ ล้างมือสะอาดหมดจดเลยนะคะ เอาเป็นว่าสไลม์สบู่ที่คะน้าเนี่ยทำในวันนี้นะคะ ก็สามารถใช้แทนสบู่ได้เลยจริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมไปลองทำเล่นกันดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย